สวัสดีครับ พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคม 2565 เราอยู่ที่บริเวณช่วงโค้งบางซื่อนะครับ เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะครับ ที่เห็นในภาพนั้นก็คือสถานีกลางบางซื่อ แล้วก็อาคารของโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ เรามาดักรอรถจักรที่กำลังเข้ามานะครับ ก็คือขบวน 83 นะครับ กรุงเทพตรังนะฮะ หัวมาแล้ว ค่อยๆมานะครับ มาแล้ว มาแล้ว 17 นาฬิกา 38 นาที แหม วันนี้ดูต้นหญ้านะครับ ตามริมทางรถไฟนะ เขียวชอุ่มเหลือเกิน มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ฝนตกนะครับ หญ้าก็จะเยอะหน่อย แต่ว่าภายในพื้นที่ของโรงรถจักรนั้นเขาตัดหญ้านะครับ โล่ง โล่งมากๆ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน ส่วนที่ยังไม่ตัดก็นี่อยู่ โอ้ นี่ฮะ นี่ฮะ โล่งหมดเลยเนี่ย ตรงนี้เคยมาแล้ว เขียวต้นหญ้าสูง นี่ครับ มาแล้วขบวน 83 โว้ 4214 ทำขบวน อัลสตอม อัลสตอม 4214 ไปแล้ว โอ้ เสียงเงียบมากครับ เอยะ โอ้ย บชส 22 ครับ บชส 1077 บชส 1047 บชส 1116 บชท 101 โอ้โห เลขสวยเลย แล้วตู้แอร์นะครับ บนทป 1130 บนทป 1105 บนทป 1118 เออ เลขสวยงามเหลือเกิน บนทป 1121 นี่ก็สวยครับ แล้วก็ตู้ชั้นหนึ่งครับ บนอป 1002 ว้าว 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 เลี้ยวแล้วครับ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวเข้าโค้งสายใต้ครับ เลี้ยวไปทางบางซ่อนนะครับ สถานีต่อไปก็เป็นบางบำรุ วิ่งผ่านบางซ่อนไป ตอนนี้ก็เลี้ยวครับ เลี้ยว ไปแล้ว มาเงียบๆครับ เสียงรถจักรเงียบพอดีเหลือเกิน นี่ตู้แอร์ชั้น 2 นั้น 3 ตู้นะครับ แล้วก็ตู้ชั้น 1 อีก 1 ตู้ ขบวน 83 กรุงเทพตรัง ก็พ้นสายตาเราไปแล้วครับ ไปฝั่งบางซ่อน แล้วก็ข้ามสะพานพระราม 6 แล้วก็ไปจอดที่บางบำรุอีกทีหนึ่งนะ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน